สวัสดีค่ะ สวัสดี เทวดาทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าจากมนุษย์ ผู้ดำเนินรายการก็คือธิดาหน้าเด้งค่ะ แหม วันนี้นะคะ เทวดาทุกท่านค่ะ วันนี้รู้สึกว่ามีใครบางคนคิดถึงเราค่ะ และอยากจะร้องเพลงนี้ให้กับเขา เพราะเขาเป็นคนที่ พูดไม่ค่อยเก่ง วันนี้ธิดาอยากจะร้องเพลงให้ฟังก่อนนะคะ ว่าวันนี้รู้สึกอย่างไรนะคะ วันนี้ feeling อะไรนะคะ เพลงนี้เลย เพลงนี้เลย เอ่อ หาเนื้อก่อน เพิ่งไปร้องมาที่แอปสมูนะคะ ที่เมืองมนุษย์เนี่ยนะคะ เขามีแอปพลิเคชันที่สามารถร้องเพลงได้ด้วยนะ แบบไปจอยกับเพื่อนอะไรเงี้ย โดยที่แบบไม่ต้องเสียตังค์อะไรอย่างงี้ แต่ถ้าแบบเราอยากจะแบบร้องเดี่ยวๆนะคะ มันก็จะต้องเสียเป็นแบบเสียค่าแอปพลิเคชันนะคะ ในโลกมนุษย์เขาแบบ เนี่ย นะคะ เพลงนี้เลย feel นี้เปรี้ยวใจนะคะ เพลง ของคุณนิโคเทริโอนั่นเองนะคะ ขอไม่แบบ ไม่เปิดเป็นดนตรีเพราะกลัวโดนดูด เสียงนะคะ มา มาค่ะ <coughs> โอเค มัน มันมีอย่างงี้ one two three อ่ะ สุดที่รักของฉันไม่เหมือนคนอื่น ไม่มีการชื่นชมเอาใจ อยากให้หวานให้ซึ้งคนนี้ไม่ไหวปากยังไงหัวใจอย่างนั้น อย่าไปถามเชียวนะว่ารักหรือเปล่าอาจต้องทนนั่งรอเป็นวัน อาจบอกอะเดี๋ยว บอกว่ารักสักนิดยังยากอย่างนั้นไม่มีทางเรียกกันว่าหวานใจ แต่มันก็คงไม่แปลก ที่วันนี้ฉันยังรักเธอ มันคือความมั่นใจในเธอ ที่ไม่คิดจะหลอกหลอกให้เขาไม่ค่อยเป็น แค่มองเห็นใครก็รู้ อ่ะดูสิดู สุดที่รักของฉันน่ารักที่สุด เป็นมนุษย์ที่น่าเอ็นดู อาจไม่หวานไม่คม ตัวฉันไม่รู้แต่ถ้ามีเธออยู่มันเปรี้ยวใจ ยังไงยังไงเชื่อใจเธอก่อน ความแน่นอนคือเธอ มีแต่เธอคนนี้เท่านั้นไม่มีวันจะเปลี่ยนไปรักใคร แต่มันก็คงไม่แปลก ที่วันนี้ฉันยังรักเธอ มันคือความมั่นใจในเธอ ที่ไม่คิดจะหลอกหลอกใครเขาไม่ค่อยเป็นแค่มองเห็นใครก็รู้ อ่ะดูสิดู สุดที่รักของฉันน่ารักที่สุดเป็นมนุษย์ที่น่าเอ็นดู อาจไม่หวานไม่ขมตัวฉันไม่รู้แต่ถ้ามีเธออยู่มันเปรี้ยวใจ ตั้งแต่วันนี้ ขอเรียกเธอว่าเปลี่ยวใจ อ่าเอาไปค่ะ อ้าว ไม่ขึ้นอ่ะ นี่ <laughs> ขอบคุณเสียงปรบมืออันเกรียวกราวนะคะ เป็นไงคะไม่ได้ร้องเพลงมาตั้งนาน นี่เป็นไงคะเสียงปรบมือ เพราะไหมคะท่านทุกๆท่านค่ะ เพลงนี้นะคะก็ อ่าเขาไม่มีแบบเป็นดนตรีเนาะเขาเรียกการร้องแบบอะคาเปร่าก็คือแบบว่ามีความแบบใช้เสียงแบบอ่าเป็นเสียงทำให้มันเป็นเสียงดนตรีแล้วซึ่งเพลงนี้นาน นานมากน่าจะเกือบยี่สิบปีไหมนะคะแบบพี่นิโคอะค่ะแบบ เออว้าว ก็ นะคะเป็นต้องบอกว่ามันเป็น feeling ของวันนี้มันเป็น feeling ของวันนี้เลยค่ะท่านท่านทั้งหลายนะคะ ท่านเทวดาทั้งหลายค่ะคือแบบ เป็น feeling ที่เรารู้สึกว่ามีใครบางคนนะคะคิดถึงเราอยู่นะคะแต่ไม่พูดออกไปนะคะพูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจนะคะ <laughs> มันก็เลยจะแบบเป็น feel แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็วันนี้ เล่าเรื่องอะไรเดี๋ยว วันนี้เหรออ๋อวันนี้ อ่าช่วงช่วงนี้เนาะเราก็จะแบบว่า ไปคุย ไปคุยเออตั้งแต่เมื่อเช้าเรื่องนี้ดีกว่า ตอนไปถวายเพลตอนไปถวายเพลก็จะมีแบบ คนที่เราอะ ไป ให้เอ่อเขาเรียกอะไรทำทานเมื่อวานเนาะเมื่อวานเราทำโรงทานใช่ไหมเราก็ไปเจอเขานั่งนั่งกันอยู่ก็คือเขาก็จะมารับอาหารหลังจากที่พระเนี่ยเพลเพลแล้วแบบ ฉันเพลเสร็จปุ๊บอาหารมันก็จะเหลือก็จะมีคนมารับชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะมารับใช่ไหมคะก็จะมีแบบเนี่ย ที่เขาเขาอยู่กัน แล้วเขาพูดเสียงดังเลยนะว่าเนี่ยรู้ไหม เมื่อว่าเออแบบแม่ค้าขายไก่ทอดเนี่ยเขาถูกหวยเป็นแสนเลยดิฉันก็ตกใจเพราะดิฉันกำลังเดินผ่านไปแล้วบอกคุณพระนี่อวยพรกันขนาดนี้เลยนะ ฉันจะถูกลอตเตอรี่ถูกหวยเป็นแสนเลยใช่ไหมโอเคได้รับค่ะรับแล้วเราก็ไปถวายเพลเนาะเรียบร้อยอะไรอย่างงี้แล้ว ก็ได้ไปคุยหลังประเด็นแบบว่ามันมี อ่าเขาเรียกอะไรแบบมีคนเมาส์เราอ่ะแต่ก็เมาส์เราในทางที่ดีเราโอเคไง <laughs> อวยพรที่เราถูกหวยถูกเป็นแสนด้วยนะคะไม่ได้น้อยๆเลยถูกเป็นแสนถ้าถูกเป็นแสนดิฉันก็จะเป็นเจ้าภาพเองนะคะเป็นจัดเป็นโรงทานเองเลยนะคะแล้วหลังจากนั้นก็เดินไปคุยกับ พี่ที่เป็นแบบขายน้ำปั่นแล้วก็ไปซื้อน้ำปั่นทานวันนี้อยากกินแบบเปรี้ยวๆใช่ไหม เราก็แบบ ข้าพเจ้าก็บอกว่าอ่ะ เห็นลูก มะม่วงหาวมะนาวโห่เออแล้วก็เอ้ยลูกนี้คืออะไรหน้าตามันเดี๋ยวนะ ถ่ายมาไหมโน่ นี่นะคะอ่า แอะ นี่ทุกคนเห็นปะ นี่มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะอืม มันมันมีอยู่ในวรรณคดีไทยนะไอ้มะม่วงหาวมะมะนาวโห่นะคะมันก็จะออกอมเปรี้ยวอมหวานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ได้คุยกับแม่ค้าพี่ที่เขาแบบทำน้ำปั่น ว่ามันมีสรรพคุณยังไงอุ้ยมันช่วย ต้าน อนุมูลอิสระด้วยคือแบบผลเขาเรียกว่าดีดีแก่ร่างกายนะคะแล้วพอคิดเงินมา เราสั่งจริง น้ำส้ม ส้มกับเป็นผลไม้รวมแหละแล้วก็มีมะม่วงหาวมะนาวโหด้วยรสชาติก็โอเคนะอะไรอย่างเงี้ย คิดในราคายี่สิบบาทแล้วก็บอกเฮ้ยปกติน้ำปั่นจะอยู่ประมาณสามสิบบาท ซึ่งคุณพี่แม่ค้าที่เป็นร้านน้ำเขาบอกว่าก็รับฝากเนี่ย รับฝากอของ พวกผลไม้ต่างๆเนี่ยมาฝากขายก็จะมีพวกแม่ค้าอะไรคือแบบเขาบอกว่าเออแบบช่วงนี้ก็ เขาเรียกเอื้ออาทรต่อกันน่ะพึ่งพาอาศัยกันละกันบางทีเขาไม่ต้องไปซื้อแต่มาฝากฝากวางฝากขาย เอาเป็นน้ำผลไม้แทนอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันกำลังเข้าสู่แบบเหมือนเป็นยุคหนึ่งที่ ที่ ที่ข้าพเจ้าได้อ่านเนี่ยที่ธิดาได้อ่านน่ะ หนังสือเลยนะ เขาชื่ออะไรนะ อะไรเมตยาวะ หนังสือหนังสือ อะไรอ่ะ อะไรเนี่ยเมเออเกี่ยวกับแบบ อ่า เป็นโลกอีกมิติหนึ่งที่ทุกคนแต่ละแต่ละบ้านอะไรอย่างเงี้ยเขา อารยาเมตยาเออ <laughs> จำไม่ได้เออทีน่าก็ อ่านได้อ่านหนังสือเล่มนี้เนาะอารยาเมตยาก็มันก็เกี่ยวกับเรื่องอีกมิติ หนึ่งที่เขาเรียกว่าแบบชาวศิวิไลหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เขา แต่เขาเรียกมิตินั้นว่าเป็น มิติไกอาโลกไกอาอะไรสักอย่างเอ้ยไม่ใช่สิโลกไกอาคือโลกมนุษย์ แต่อีกโลกหนึ่งอะจำชื่อเขาไม่ได้แล้วแต่รู้ว่า วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้น ที่เราได้คุยกับพี่ร้านน้ำปั่นเนี่ยก็คือแบบการพึ่งพาถ้อยทีถ้อยอาศัยการแบ่งปันกันอย่างบ้านนี้มีผลไม้ใช่ไหมเขาก็เอามาฝากวางกับร้านน้ำปั่น นึกออกไหมคือเขาไม่ต้องลงทุนที่จะไปซื้อผลไม้ ก็ร้านน้ำปั่นก็คือเหมือนกับถ้าขายได้ก็เอากำไรแบ่งกันอะนึกออกไหมเออแต่ว่าเราก็ยังมีในเรื่องของการแลกเปลี่ยนของเงินกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็จะเป็นแบบเฮ้ยใครมีอะไรก็เอามาวางแล้วก็แชร์ลิงแบ่งแบ่งแบ่งปันกัน ก็เหมือนที่ที่ด้าเองก็ขายของอยู่แบบบริเวณใกล้ๆบ้านอ่ะไม่ได้ไปไกลเลย <laughs> ไม่ได้ไปไกลเลยนะคะเหมือนแบบฉันมีองค์ความรู้อะไรฉันมี ความสามารถใดๆก็เอามาแบ่งปันให้กับผู้คน นะคะก็จะเป็นแบบลักษณะ ประมาณนี้รู้สึกว่า พลังงานกำลังเปลี่ยนเจ้าค่ะแล้วก็แบบว่าเรากำลังแบบไปสู่อีก ระดับพลังงานหนึ่งซึ่งมันก็เริ่มเห็นแล้วแล้วอย่างวันนี้ธิดาเองก็เห็นโพสต์หนึ่งของผู้กองเบนที่ ให้ทุกคนมาแชร์ลิงในเพจ ของผู้กองที่มีคนติดตามถึงสองล้านคนนะคะแบบมาลงตารางกันมาแชร์ลิงมาแบ่งปัน เอ่อความรู้อะไรต่างๆอืมก็ซึ่งเฮ้ยสังคมหรือเหมือนกับรูปแบบของวัด จะเรียกวัฒนธรรมไม่ใช่สิมันมันแบบ รูปแบบของของสังคมมันจะกลับไปเหมือนยุคก่อนอะยุคแบบสมัยโบราณที่แบ่งปันกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้มันก็จะมีเรื่องการเงินเข้ามาแลกเปลี่ยนด้วยนิดนึงนิดนึงอาจจะไม่เยอะมากแต่ก็ทุกคนจะอยู่ได้ทุกคนจะอยู่รอดทุกคนจะอยู่กันอย่างแบบมีความสุขมากขึ้นเจ้าค่ะ รู้สึกวันนี้เล่าเรื่องได้ดีมาก <laughs> นะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้พอหอมปากหอมคอและก่อนนอนคืนนี้ค่ะ เรามา อ่า กรวดน้ำแบบ ธิดากรวดน้ำแบบเขาเรียกกรวดไม่ใช่กรวดแห้งอะกรวดน้ำอะแล้ววันนี้เรากรวดแห้งอีกค่ะ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนาะ อ่า บทอุทิศส่วนกุศลหลวงพ่อฤาษีลิงดำอยู่ไหนเนาะ พอทำแล้วรู้สึกดีมากๆเลยอะ ก็เลยอยากจะ เชิญชวน เพราะวันวันหนึ่งเนี่ยเรา เราต้องมีทำกรรมดีบ้างแหละ <laughs> ไม่มากก็น้อย ไม่ทางความคำพูดความคิด ต้องมีบ้างแหละเนาะก็จะได้แบบ ก่อนนอน รีแลกซ์ผ่อนคลายปรับพลังงานให้แบบสมดุลนะคะ แล้วจะบอกว่าการที่แบบธิดาช่วงนี้ สามสี่ วันนี้นั่งสมาธิแบบในรูปแบบของสหจักโยคะนะคะในแบบปรับพลังงานให้มันสมดุลเนาะซ้ายขวาพลังหยินหยางให้มันสมดุลแล้วรู้สึกว่า อ่ามันโฟล์ขึ้นนะคะเรารู้สึกแบบความกังวลเราน้อยลง อืมความกังวลน้อยลง เงินเข้าต่อเนื่องมากขึ้นนะคะมีข่าวดีมากขึ้นมีเรื่องที่สมความปรารถนาของเรา แบบต่อเนื่องมากขึ้นอืมก็เลยรู้แล้วว่าอุ้ยฉันต้องเพียรในการที่จะปรับพลังงานตัวเองเอ่อก่อนนอน ก่อนนอนแล้วก็หลังตื่นนอนพอตื่นนอนแล้วก็ทำนะจ๊ะคือบอกตัวเองค่ะบอกตัวเองที่จะทำนะคะ ลูกสาวอ่ะ มาจ้า ตั้งจิต เป็นสมาธิ สูดลมหายใจระลึกรู้ว่าเอ่อลมหายใจเข้าแล้วก็ลมหายใจออกนะจ๊ะ
ตอนนี้ไปก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจอุทิศส่วนกุศล อีทางบุญญาพลัง
อิทังบุญญาพลัง
ผลบุญใด
ผลบุญใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญแล้ว
ได้บำเพ็ญแล้ว
ณโอกาสนี้
ณโอกาสนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนกุศลนี้
ขออุทิศส่วนกุศลนี้
ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ที่เคยล่วงเกินมาแล้ว
ที่เคยล่วงเกินมาแล้ว
ในชาติก่อนก็ดี
ในชาติก่อนก็ดี
ชาตินี้ก็ดี
ชาตินี้ก็ดี
ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
จงโมทนา
จงโมทนา
ส่วนกุศลนี้
ส่วนกุศลสีกับข้าพเจ้า
ตั้งแต่วันนี้
ตั้งแต่วันนี้
ตราบเท่า
ตราบเท่า
เข้าสู่พระนิพพาน
เข้าสู่พระนิพพาน
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนกุศลนี้
ขออุทิศส่วนกุศลนี้
ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย
ปกปักรักษาข้าพเจ้า
ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า
และเทพเจ้าทั้งหลาย
และเทพเจ้าทั้งหลาย
ทั่วสากลพิภพ
ทั่วสากลพิภพ
และพญายมราช
และพระยายมราช
ขอเทพเจ้าทั้งหลาย
ขอเทพเจ้าทั้งหลาย
และพญายมราช
และพระยายมราช
จงโมทนา
จงโมทนา
ส่วนกุศลนี้
ส่วนกุศลนี้
ขอจงเป็นสักขีพยาน
ขอจงเป็นสักขีพยาน
ในการบำเพ็ญกุศล
ในการบำเพ็ญกุศล
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
และขออุทิศส่วนกุศลนี้
และขออุทิศส่วนกุศลนี้
ให้แก่ท่านทั้งหลาย
ให้แก่ท่านทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี
ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี
เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี
เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี
เป็นญาติก็ดี
เป็นญาติก็ดี
ไม่ใช่ญาติก็ดี
มิใช่ญาติก็ดี
ขอท่านทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลาย
จงโมทนา
จงโมทนา
ส่วนกุศลนี้
ส่วนกุศลนี้
พึงได้รับประโยชน์
พึงได้รับประโยชน์
ความสุข
ความสุข
เช่นเดียวกับข้าพเจ้า
เช่นเดียวกับข้าพเจ้า
จะพึงได้รับ
จะพึงได้รับ
ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้เทอญ
ผลบุญใด
ผลบุญใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญแล้ว
ได้บำเพ็ญแล้ว
ณโอกาสนี้
ณโอกาสนี้
ขอผลบุญนี้
ขอผลบุญนี้
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เข้าถึง
ได้เข้าถึง
ซึ่งพระนิพพาน
ซึ่งพระนิพพาน
ในชาติปัจจุบันนี้เถิด
ในชาติปัจจุบันนี้เทอญ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนามามิ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ ขอบคุณ บิดามารดาครูอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกๆพระองค์เทวดาทุกๆพระองค์ที่ดูแลลูกอยู่ในขณะนี้จงโมทนาบุญ นี้ที่ลูกได้ทำความดีในวันนี้ด้วยเถิดสาธุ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  ขอบคุณค่ะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สี่ทุ่ม สวัสดีค่ะ